สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Zen Zabella นะคะ เราก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยสีผมใหม่ค่ะ เย้ อันนี้ก็ย้อมด้วย Hello Bubble สี Sahara Rose นะคะ ก็เป็นสีแดงก่ำๆที่แบบสวยมากเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะเซนก็ไม่ได้มาพูดถึงการย้อมผมนะคะ อย่างที่เห็นบนปกคลิปเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่งหน้ากันนะคะ ให้ทายว่าอะไรหายไปเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิ้วนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าคิ้วเราโล้นมากเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราออกไปคอร์สมาค่ะ แล้วก็แบบอยากจะเขียนคิ้วตัวละครให้มีความโค้งๆหน่อย ก็เลยโกนคิ้วทิ้งไปหมดเลยค่ะ ก็เราอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าช่วงที่เราโกนคิ้วขนาดนี้เนี่ย เราเขียนคิ้วยังไงเพื่อให้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ดูเหมือนยังมีเส้นขนคิ้วจริงๆอยู่ ยังไงก็ติดตามรับชมด้วยนะคะ ไปกันเลย ก่อนที่จะไปเริ่ม how to กันนะคะ เราก็ได้เก็บหน้าม้าขึ้นไปให้พ้นทางแล้วเนาะ โดยใช้โรลอันใหญ่ๆแบบนี้ม้วนหน้าม้าขึ้นไปนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องมีเลยเนี่ย ก็คือดินสอเขียนคิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วแบบหมุนนะคะ แล้วก็เป็นหัวสลิมด้วย จริงๆแล้วจะใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบเหลาก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยชอบแบบหมุนมากกว่า เพราะมันสะดวกมากกว่านะคะ ก็อันนี้เนี่ย จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะย้อมผมสีแดงเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสีน้ำตาลมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เราเคยเขียนคิ้วสีแดงแล้วรู้สึกว่ามันดุไปหน่อยอะค่ะ ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยมันก็จะเป็น spoolie brush นะคะ เอาไว้สำหรับเกลี่ยคิ้วนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คิ้วของเรามีความฟุ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการเขียนคิ้ว2แบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบที่เราใช้เวลาที่เราเร่งรีบนะคะ อยากจะรีบๆไป แล้วก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเขียนคิ้วที่เวลาที่เราอยากจะไปออกงาน หรือว่าต้องการความคมชัดของเมคอัพมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ2แบบนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน แต่ทั้ง2แบบเนี่ยก็จะเริ่มจากการร่างโครงคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คิ้วมันโล้นมากเลยนะคะ ทำให้แบบว่าอาจจะยากนิดนึงต่อการเขียนนะคะ การร่างโครงคิ้วเนี่ยก็จะทำให้คิ้วมีความเท่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเขียนโครงคิ้วกันก่อนค่ะ โดยเริ่มจากดินสอเขียนคิ้วแบบนี้เลยนะคะ เราเนี่ยก็จะกะให้ตรงที่เป็นสันจมูกนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของคิ้วค่ะ แล้วก็ไปสุดหางเนี่ยตรงประมาณปลายหางตาลากขึ้นไปจากปีกจมูกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้เนี่ยเราก็จะร่างนะคะ โดยใช้ดินสอเขียนคิ้ว หัวสลิมแบบนี้นะคะ ลากลงไปเบาๆเลยค่ะ พอได้เส้นคิ้วด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะทำการลากเส้นข้างบนด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพยายามใช้น้ำหนักมือให้เบาที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้เส้นข้างบนชัดมากค่ะ พอร่างโครงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็คือเราจะเขียนเส้นขนคิ้วค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็จะเขียนเส้นขนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วอันนี้ก่อนนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่เส้นขนคิ้วจริงๆที่เราจะเขียนลงไปนะคะ อันนี้เหมือนเป็นแค่ เสมือนเงานะคะ เงาของเส้นขนคิ้วเฉยๆ เราก็จะใช้ แรงเนี่ยน้อยๆเลยนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะลากเส้นขนคิ้วตามเส้นขนคิ้วจริง สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเส้นขนคิ้วจริงเนี่ยเรียงตัวเป็นยังไงนะคะ ก็คือตรงที่หัวคิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะตั้งขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะเฉียงได้เล็กน้อยนะคะ เฉียงออกไป ทางกรอบหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เส้นขนคิ้วเนี่ยก็จะเรียงตัวแบบนี้นะคะ มาจนกระทั่งถึงช่วงประมาณโค้งโหนกคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆลู่ลงแบบนี้ค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบแบบว่าคิ้วตั้งๆ เหมือนแบบว่าแฟชั่นของฝรั่งอะค่ะ ก็สามารถที่จะเขียนให้เส้นขนคิ้วมันตั้งขึ้นต่อไปได้ เหมือนกับว่าเราใช้แว็กซ์นะคะ หรือว่าใช้ มัสคาร่าคิ้วนะคะ ทำให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ยเราก็จะถมแค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นแค่เงาๆ ไม่ได้เป็นเส้นขนคิ้วที่มีความ precise มากนะคะ สำหรับดินสอเขียนคิ้วเนี่ย จริงๆถ้าเป็นแบบเหลานะคะ แล้วก็ ใช้คัตเตอร์นะคะ ในการตัดให้ปลายดินสอเนี่ยเป็นลักษณะปากเป็ดนะคะ ก็จะสามารถเขียนเส้นขนคิ้วลงไปได้เลยค่ะ แต่เนื่องจากเราเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบดั้งเดิมอะเนาะ เราก็เลยประยุกต์เอานะคะ โดยใช้อุปกรณ์อื่นมาแทนที่ค่ะ เราจะไปเขียนร่างโครงคิ้วอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับโครงร่างคิ้วนะคะ ที่เขียนเสร็จทั้งสองข้างแล้ว ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเท่ากันหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่ามันก็พอประมาณนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะใช้ spoolie brush แบบนี้นะคะ ในการเกลี่ยคิ้วค่ะ ให้มีความฟุ้งมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแข็งอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการให้มันเป็นแค่เงาลางๆเท่านั้นเอง เราก็ใช้ spoolie brush นะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน มันก็จะเป็นรอยจางๆแบบนี้นะคะ อาจจะดูแบบอะไรเนี่ยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสัญญานะคะว่าเดี๋ยวมันจะออกมาดีเอง สำหรับการเขียนคิ้วแบบแรกนะคะ ที่เวลาเรารีบๆเราจะใช้เนี่ย ก็คือเราจะใช้ปากกาเมจิกแบบนี้ค่ะ มันเป็นปากกาสำหรับเขียนคิ้วนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเส้นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความค่อนข้างโปร่งนิดนึง สีจะไม่ได้พิกเมนต์แน่นมาก อย่างที่เห็นอย่างนี้นะคะยิ่งถ้าเราใช้น้ำหนักมือที่เบากว่านี้นะคะ มันก็จะให้ เส้นที่พลิ้วมากกว่านี้นะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ยก็เป็นสีJust Coffee นะคะ ก็เป็นสีแบบน้ำตาลกลางๆเนาะ เราเนี่ยก็จะเขียนลงไปบนโครงร่างที่เราร่างไว้เลยนะคะ โดยที่เราจะเลียนแบบเส้นขนคิ้วนะคะ ตามการวางตัวของเส้นขนคิ้วนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยเราจะชอบเริ่มที่ประมาณกลางๆคิ้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นจุดที่แบบว่าสามารถที่จะมีความเข้มได้ ถ้าสมมติว่าน้ำหนักมือของเรายังไม่เสถียรในช่วงแรกของการเขียนนะคะ มันก็จะไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดที่ใหญ่โตมากนักนะคะ เราก็จะ เฉียงมือแบบนี้นะคะ เพื่อให้เส้นเนี่ยมันเป็นไปตามเส้นขนคิ้วเนาะ แล้วก็พยายามจับให้ไม่ต้องชิดมากแบบนี้นะคะ ถ้าเราชิดมากแบบนี้เนี่ย มันจะใช้น้ำหนักมือค่อนข้างหนักนะคะ ให้จับประมาณกลางๆนะคะ หรือถ้าใครจับปลายได้ก็โอเคค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าจับปลายเนี่ย control มันน้อยไปหน่อย ก็จะจับประมาณช่วงกลางๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเฉียงนะคะ แล้วก็เริ่มเขียนเนี่ยก็คือตรงฐานเส้นขนคิ้วด้านล่างเนี่ยสามารถที่จะเข้มได้หน่อยนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยควรจะต้องพลิ้วนะคะ ทำให้ปลายเนี่ยมันมีความคมนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะเป็นเส้นเล็กๆแล้วนะคะ เราก็แค่ต้อง repeat อันนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าสมมติว่ามันไม่เรียบร้อยบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ สำหรับใครที่ต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะ ตรงหางเนี่ยก็ให้ ลากลงนะคะ แต่ส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนชอบคิ้วแบบฝรั่งหน่อยเนาะ เราก็จะ ลากขึ้นจนสุดเลยเนาะ ให้เหมือนแบบเราใช้แว็กซ์หรือว่าใช้ มาสคาร่าเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็มาตรงหัวคิ้วเนาะ แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นออกแนวเป็นเส้นๆนะคะ ตรงหางคิ้วเราก็อาจจะเพิ่มเส้นที่มันเป็นรูลงนิดหน่อยนะคะ ก็ให้เห็นได้ว่า คิ้วนะคะมีความฟูๆเหมือนกับเรามีเส้นขนคิ้วจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคิ้วตอนนี้มันหนาไปนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าข้างบนเนี่ยมันฟุ้งออกไปมากเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะใช้คอตตอนบัดแบบนี้นะคะ ในการช่วยเก็บด้านบนได้นะคะ ใครที่แต่งหน้าจัดเต็มมากๆเนี่ยแบบทารองพื้นหนาๆนะคะ หรือว่ารองพื้นมีสีที่แตกต่างกับผิวมากๆเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มา clean up ในจุดนี้แทนได้นะคะ เพราะว่า cotton bud เนี่ยมันอาจจะดึงเอารองพื้นออกไปด้วยเนาะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ มันก็สามารถที่จะเช็ดออกแบบนี้ได้นะสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ส่วนตัวคิดว่ามีความคมมากกว่านะคะ อาจจะเหมาะสำหรับแบบสายฝอมากๆเลยเนาะ ก็คือวิธีการใช้ เจลไลเนอร์แบบนี้นี่เอง จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือ brow pomade นะคะ ที่มันเป็นลักษณะ เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ เอาไว้เขียนคิ้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีนะคะ แล้วเราก็ไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้อด้วย เราก็ใช้เจลไลเนอร์แบบนี้เลยค่ะ จะได้เป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์นะคะ อันนี้ก็เป็นเจลไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นน้ำตาลเข้มเลยเนาะ คือจริงๆแล้วถ้าแบบใครมีผมสีน้ำตาลค่อนข้างอ่อน หรือว่าแบบย้อมผมทองอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องไปหาซื้อ brow pomade นะคะ ที่ทำเป็นสีเฉพาะเนาะ แต่ส่วนตัวเราเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ เราก็จะใช้คู่กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแปรงหัวตัดเล็กๆอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขียนคิ้วได้มีความ precise มากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำให้เราเขียนเส้นที่เหมือนกับเส้นขนคิ้วจริงๆได้ค่ะ เราเนี่ยก็จะจิ้มมาเลยนะคะในเจลไลเนอร์อันนี้นะคะ อย่างที่บอกใครมี brow pomade ก็ใช้ brow pomade นะคะ ไม่ต้องมา DIY เหมือนเรา แล้วก็ อย่าลืมนะคะ แตะลงบนหลังมือค่ะ เราจะต้องให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ที่บลัชน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แตะแบบว่าสลับไปมานะคะ ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง เพื่อบีบให้ปลายเนี่ยมันมีความเรียวแหลมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แตะจนกว่ามันจะมีความแห้งๆเลยเนาะ คือถ้าสมมติว่ามีความแห้งแบบนี้ เวลาเราเขียนเส้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าเส้นมันมีความ precise นะคะ แล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาเขียนบนคิ้วเลยค่ะ ทำเหมือนอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ แต่แค่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ค่ะ เราก็จะเริ่มจากประมาณตรงกลางคิ้วก่อนนะคะ ลากไปแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าผลิตภัณฑ์มีอยู่น้อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะลงน้ำหนักมือได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าผลิตภัณฑ์บนแปรงมีอยู่มากเนี่ย เราก็ห้ามลงน้ำหนักมือมากนะคะ ตรงหางคิ้วอย่างที่บอกเนาะ ใครอยากได้แบบตั้งๆฝรั่งๆก็ เขียนขึ้นไปเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติใครอยากได้ธรรมชาติหน่อยก็ให้เขียนลากลงแบบนี้นะคะ หรือจะเขียนผสมผสมกันก็ได้เนาะ บางทีเส้นขนคิ้วคนเรามันก็ไม่ได้เป็นระเบียบมากนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่ามีจุดที่เราเขียนเกินมากไปเนี่ย ก็สามารถใช้ cotton bud หรือใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บรายละเอียดได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าคิ้วของเรานะคะ ดูเป็นเส้นขนนะคะ ดูมีความธรรมชาตินะคะ กว่าการเขียนคิ้วแบบเขียนเป็นปื้ดๆไปเลยนะคะ ก็อาจจะดูคล้ายๆกับการไปสักคิ้วมานะคะ ซึ่งสำหรับเราเนี่ยก็ดีมากๆแล้วสำหรับช่วงเวลาที่โกนคิ้วแบบนี้นะคะ หัวใจหลักสำคัญสำหรับการเขียนคิ้วแบบนี้เนี่ยก็คือการ control มือนะคะ ก็ช่วงแรกๆเนี่ยถ้ายังไม่สามารถ control มือให้เขียนเส้นขนคิ้วเป็นธรรมชาติได้เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ เราเนี่ยจะต้องใช้น้ำหนักมือที่เบามากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เส้นขนคิ้วแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยช่วงแรกๆก็อาจจะลำบากกันนิดหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ฝึกฝนไปแล้วเดี๋ยวก็ทำได้เหมือนเซนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ How to สำหรับวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับการเขียนคิ้วแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนที่คิ้วโล้นเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีขนคิ้วอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ยิ่งถ้าประกอบไปกับการปัดมัสคาร่าคิ้วนะคะ ก็จะทำให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนาะ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แต่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเซนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย